เจ้าเต็กเนาะพี่น้อง
อืมน่ะลืมใส่มะนาว
ฮะ
ลืมใส่มะนาวตำมะถั่ว
เออ <laughs> เอ้ยตามมังถั่วลืมใส่มะนาวไว้ <coughs> สีมันคือเป็นอันนี้
สบายดีพี่น้องมื้อนี้เขาวคั่วอีกแล้วพี่น้องสิมา มาต้มไก่ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้มื้อนี้น้องวีเพิ่นออกมาหน้าเป็นเป็นวันวันเสาร์เนาะสิต้มไก่สู่เพิ่นกิน แต่มื้อนี้แต่เขากินหลายมีเห็ดมีเห็ดปวกแน่เนาะแต่ก็สิต้มไก่แน่เนาะมื้อนี้ต้มไก่เนาะ
เด้นะลูกนะเห็นบอกตีแต่บ่ลงมา มันสวบกลับโลกเดี๋ยวก็อุ้มเป็นใจที่
สบายดีเด้อพี่น้อง เป็นแม่ครัวเนาะมือนี่เขาเอาครัวสิต้มไก่เด้อพี่น้องมือนี้มากันหลายคนเนาะเขาแม่แล่เป็นถือไก่มานำกะสิมาต้มไก่สู่กินเนาะพี่น้องกะมากินนำกันเนาะตอนนี้หมอของเฮากะอุ๊ยกำลังผดเนาะเดี๋ยวใส่เนื้อไก่ลงไป ใส่สมหมักสังเนาะมือนี่ก็มีใบหูด หัวสีไข่เนาะตำแจวก่อนพี่น้อง น้องวีเป็นตากล้องให้
เบิ่งเบิ่ง
บอกพี่น้องเลยอย่าส่องใกล้ไรเจียวสิพ่งเขาตา น้องวีอะเป็นตากล้องให้พี่น้องเลย
เบิ่งเฮ็ดจักกัน
เออเบิ่งเฮ็ดดิอย่าเอาไปไว้เลยเด้อพี่น้องเห็นลายตา
ค
อืม
เอาซาซา
่อยๆค่อยๆเด้อไปไหวป้าบ่เห็นหุ่งนะคะ
ค่อยๆ แกงไปบืดลายตาได้
อืม ป้าก็โบ้ยลายตา
เพื่อรายตา
พี่น้องอะไรผู้เบิ่งอะไรเนาะ
อืม
น้องวีก็เอาใส่คอยซาซาจังบ่ไล่ตา
พ่อแม่พี่น้องบ่เห็นหุ่งเลยน้องวึดโอ้ยลายตาเด้
ตำแจวตอนนี้เนาะ
เออเออ
ตำแจวหมกพริกดิบ
ไหนบิมันก่อน
หอนเถอะวะ
บิโอ้ยหอมก็
เพราะว่าเต้นต่อตา
เอออย่าอย่าเอาไว้ไรสิไล่ตากันยังวะซาซา
บักพีกเนาะอันนั้นน่ะ
อ่ะ ตำแจวหมกพริกดิบ
แก้วอันนี้นะ
พอไว้ก็เต้นต่อตา <laughs> เบิ่งดูแม่แล่ได้จังนั่งกินเห็ดก่อนทาง
เป็นตาญาติเนาะแม่แลนี่เนาะ
ได้จังนั่งกินเห็ดก่อนทางดิบัวอีก
บ่แม่นเนาะ
โอ้
ยำมักถั่วเนาะเนาะ
กินให้ก่อนทางรีบเลยนี่นะ
บ่แล้วขะน้อยกินมักถั่วอ่านถือแต่ว่าซั่น
ขี้ขานยืน
ไม่เอาตำมันสั่นนะ
ขอที่หนึ่งหากระไดเจวขอที่สองตำมักถั่วเด็ดเด็ดเด็ด
แม่นางคือมาส่องแม่ดูแท้
ห้าคนยังคือบ่มีหูบ่มีตา แบ่ให้มันเห็นหูเห็นตาดู
ไปใช้
น่ะ
การ์ตูนเฮ้ย
อันนี้
อืม
<laughs> ตื่นอยู่เสือว่ามีหูมีตา เห็นบ่ตามัน
อืม
ตาใหญ่บ่
อืมเฮาเบิ่งในกล่องน่ะสีฟ้าคักสีฟ้าแน่
เออ
เอิ้นแม่พ่องมากินข้าวแล้วไหมแม่พ่องก็บอกว่า
แม่สี่สี่หาสี่หาชีวิตเลยแล้ว
บ่เออมันถึกกัน
มันถึกไหนแล้ว
แล้วก็แตบเครื่องกลางมันนะบอ
หอม
หอม
ตอนนี้ต้มไก่สุกแล้วเนาะเราก็สิตักต้มไก่
เป็นลม
หอมน้ำหอมแหละ
โอ้โอ้โอ้ย
แอะ
โอ้โหเข้าหัวไปหลาย
ตลก ตลกเลย
โอ้
ห่วงตุงวะ
เว้ย
อือจุกสีขาวเนาะแม่เนาะ
สุกแล้วพี่น้องตอนนี้มาเด้อมาเด้อ
อืมเท่าไหร่มั่งกิน
อืม
อันนี้ตักแบ่งให้เจ้าแตกเนาะพี่น้อง
อืมน่ะลืมใส่มะนาว
ฮะ
ลืมใส่มะนาวตำมะถั่ว
ต้องถูก
เออ <laughs> เอ้ยตามมันถั่วลืมใส่มะนาวไว้สีมันคือเป็นอันนี้ว่ะ
เดี๋ยวกินแล้วบ่ส้มซื่อ
เออ
เอ้ยก็เรียบเบิ่งเนี่ยเห็นหนังหน้าก็รู้อยู่ว่า
ๆ
ต้องเอาน้ำสดเนาะพี่น้องบ้าน
บ่ได้กินแล้วลูกมันสิเบื่อ
มันคือมันรสชาติเห็ดเพาะของอันขาวๆเนี่ยมันเป็นเนื้อเห็ดเพาะเขาทำมาจากหนึ่ง
น้ำสด
โอ้ยก็ทำมาจากธรรมชาติ
สุกแล้วเอามาเด้อพี่น้อง
ทำมาจากเห็ดเพาะ
ตักเลยได้ตอนนี้เนาะ
ยังได้เฮ็ดพอหน่อยหนึ่งเดี๋ยวไปสั่งยังอ่อนอยู่เด้
ธรรมชาติ
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
น้องวิเมาตับ
เออนี่เขาอยากอาย
สบายดีอีกเจอสอง
อุ้ย
โอ้ยอย่าเว่าอย่าเว่า
เพราะว่าได้น้องคือดื้อมานะมัน
อย่าเว่าอย่าเว่าก็สร้าง
แม่นี่
อ้าขี่เมาอัด
ที่หมอเต้ไม่นางที่มันอยู่ในไหน
แต้นต่อตาพอไว้น้องหวีอยากเว่านะ พี่น้องเอ้ย
จนปอหลกปกเบอร์แห้ง
พ่อยกับเจ็บตา มาเด้อพี่น้อง
เพราะว่า เพราะว่าเก็บบัก
คิดตบไก่น้ำกันซะนางก็มีได้พี่น้อง ตักให้เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นบ่มากินน้ำซะนางมีจักแนวใด
หนังเชย
ตำถั่วเฮากับ
ทันถึงเวลาทันถึงขวบทันถึงขวบกินเด้
ตำถั่วเฮากับบ่ได้ใส่มะนาว
เป็นกินช่วยอะไรบ่หิว
มาเป็นหน่วยมื้อนี้กินข้าวกับต้มไก่นี่น้องวิน้องน้องวิรดา เนาะมีผู้นะ ไปเลี้ยงควายกับแพนด้า
โอ้
เลี้ยงงัว
อืม
สลาวไปหาเฮ็ดเดียนนี่ก็เราก็เลยคิดสามคน
จะไปหลอกทางไหนพองูชิงดงมาแล้ว
เพื่อเราหาเฮ็ด
ทำไมแรงกับปากว่าที่พ่อจะช่วยขวบหัว
จะพ่อหมูใหญ่ไปจัง
เออห้องแล้ว
อืมแรงกับปากอืมมีงูชิงแรงรบเข้าไปจะเชื้อ
ลงทางออกมา
เชื้อเชื้อเชื้อมันเลยครบหัว
อืมเราเป็นตะยาน
เป็นระยะนะฮะ
เราเป็นตะยานเนาะพี่น้องจับอยู่บ่น้องหวีว่ะเสียดายบ่ได้ต้มสู่ไอ้น้ำกินว่าซะมื้อน่ะไอ้น้ำเผามื้อเราก็มานอนคืนหนึ่งแล้วเนาะพอตอนนั้นแม่น้องหวีก็ไขอยู่หน้า
ไว้ให้มันทักทายด้วยเนาะ มันเมื่อยมันพ้นขาเอเนาะบ่ปากมัน
อ๋อมันฮ้อนนั่นน่ะลูก
แม่
ไผ
อย่าบวงนะหมดเดียว
เอ้า จริง
บ่วง
มัน
เหรอ
เจ้าในหมักถั่วบ่แม่นบ่นางวิ
บ่วงอ่ะ เปลี่ยน พัดกันมา
โอ
เปลี่ยนถ้วยพี่น้อง
้
สลับสลับไปสลับมา
ใช่ไหม อืม
มือว่านมือเช้านี่ไปหาเฮ็ดกับตานางอย่างจัดคาล่าได้เฮ็ดพุ่นละพ่ออ้อ
สิบ่คาล่านะใช่ดอกย่างแต่พี่ก็เกี่ยวเกี่ยวป๊าดเด้อเมื่อยเมื่อยกว่าหาเฮ็ดเพาะอีกว่าป๊าดแต่ว่า
มันบ่ได้ผักเลยให้เฮ็ดพอเอาผักเลย ผักเคียเฮ็ด อันนี้แบบบ่เห็นเฮ็ดจักเลย
ใครเดี๋ยวถือน้ำไป อย่างนี้รู้อ่ะ
นะ
หึ มันฮ้อน
ชิโจชิชิโจ
บอกพี่น้องนะแซ่บบ่
แทบนะ
อืม
แซ่บทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
เรานิทานให้พี่น้องฟังนะแซ่บกันนะเราฟังนะแต่ผมมีนิทาน
อืม
เจ้าคือบ่ใส่ข้าวแหน่
อืมแบบบริโนอน
ฮะไม่ได้พันไม่ได้พันหนึ่งหรือบ่เราเรื่องไปโรงเรียนให้ฟังแหน่พี่น้องว่าอยากฟังน้องวิเรานิทาน กินแห้วอะไรเถื่อละไม่ใช่บอกบ่ได้ฟัน
แห้วอย่าง
แห้วออกไปว่ะบ่มีหยัง
เราจะเรื่องมันมีก็บักคองบ่
ขนาดที่เราซื้อฟังน้องวิเนาะ
ค่ะ
อืม
ไปหาเห็ดพอได้เต็มป่า
มาเฮ็ด
แล้วไปสู่อีแม่แล้วไปหาแม่อ้องต้ม
เออนี่นะ
ไปต้มผัดว่า สีแดง
เฮ็ดเท่าไหร่
อืม
เฮ็ดไปเลย
เฮ็ด
เฮ็ดหยัง
ให้เผิงมันจะมาว่าสีแดงมากินลองแบบมาแซ่บ
เออ ตอนเราไปหาเราได้เฮ็ดหยัง
อืมหวัก
ได้เฮ็ดปวก ไปต้มออกเป็นเฮ็ดเผิ่งวะอืม
อืมจะแม่นเนาะ
ไปน้องวีแลไป
ไปใช้ต่อ
ไปหาให้ลังเอามาต้มผัดว่า
ไปเฮ็ดหยังบัด
สีเหลือง
อืม
มันเป็นเห็ดเผิง
เฮ็ดเผิ่งคือเก่า
โอ้
น้องวีชิมเบิ่งแล้วผักรสชาติคือ
คือหยัง
รสชาติคือ
คือหยัง
อันนี้รสชาติคือ
คือหยัง ตั้งใจฟังเด้อพี่น้อง น้องบีบ่ได้เล่าแต่โดนแล้วได้
คือคือคือ
คือหยังเนาะ
รสชาติแซ่บๆนะ
อืม
อืมคือแซ่บๆ
รสชาติสตรอเบอรี่เกี่ยวไฟค่ะ
เอาอย่า
น้องหรือส้มจุก
อ้าว อันเห็ดน่ะ อันดอนพันน่ะบ่
บานไม่ห้าใหม่ ไปต้มผัดว่าสีคือเก่าคือตอนนั้นนะหอยแป๊บ
ชื่อหยัง
นี่ได้ถุงยางหนึ่งเห็ดปวก
เพิ่นนะ อืม
น่าน่ะ
เป็นมารน่ะเนาะ
เราเคยเห็นเนาะเราบ่เห็นเนาะเขาบ่เคยบอกเราเคยเก็บ
ขึ้นมา
เพิ่นได้เฮ็ดแล้วพ้องไปฮับเพิ่นไปได้เฮ็ดพี่น้องเอิ้นก็เลยบ่มา
เอ๊ะบานแล้วเพิ่น
อืมมื้อนี้มาเนาะเจ้านางก็บ่กินน้ำพี่น้องเขาก็
สั่งเฉย
ยังบ่ฮอดเวลากินว่าจ้ะมาเด้อกินข้าวเด้อ
ห้องห้องกินข้าวได้ยินอยู่ไดไอ้ยังมัน ยังมันเก็บเพชร
จะเก็บไปใช้นะ
โอ้กำลังมากำลังมากิน
เพิ่นได้เฮ็ดปัวพี่น้อง
โอ้ยเมื่อยเมื่อย แน่นี่นี่ดอกงามงาม
ได้เฮ็ดปัวของอย่างหนึ่ง
โอ้ยหมุนมือจนสอย
มันได้เฮ็ดปัวเพิ่น
มันหกบ่อย
แม่นผูมือจนสอย
อืมมันในอุ่มน้ำจะเอาอะไรเฮ็ด
กินข้าวแล้วสิไปเบิ่งใหม่
มาเด้อ
ฮ้อนเมื่อยกินข้าวกับหยัง
ต้มไก่
อ้ายเมื่อยดิได้ยินอยู่แม่น้องวีห้อง แม่น้องวีห้องมากินกะข้าวเด้อกินข้าวเด้อกำลังเก็บเห็ดมันหมุนหมุนเขาหมุนหมุนเข้าป่าบ่ปากได้พี่น้องยันพี่น้องมาพ่อเนาะ <laughs> ยันเขาเจ้าเก็บน้ำแม่บ่ได้ขีดถี่ดอก
หากจะได้ผู้เดียว
อยากได้ผู้เดียวซื่อๆก็เลย
อืม
หมุนหมุนเขาไปเก็บเก็บเก็บ
เสียงหมาเห่าคนแห้งย่านเขามาบ่
แม่นเสียงได้ยินเสียงหมาเห่าไปบางกิน เสียงคนชวดชวดมาแห้งกระมุนเขาบ่ปาก
เขาบอกนะ เขาซับ เขาซับใครซับสมแพง
อ๋อ
เขาเนี่ยปากเขาเจ้าเขาจะมาแต่หาเฮ็ด
อ๋อ ได้ปะ
บ่ได้หลาย
ได้น้อยนึงเขาได้
ได้ซ้ำนี่บ่
เออเขาขุดมัน
นำกัน
อ๋อ ไปกินข้าวก่อนพี่น้องไป
อืมมันเป็นอะไรเป็นน้ำเลย
อย่าถ่ายเอาก็
มาละเห่ามาเท่า
เฮ้ย เฮ้ย
น้องวิกำลังเหล่านิทานนะ
แม่นละโอ้ย
เอ้ ยสิได้ลุกขึ้นอีกแล้วน้องวิเนาะ
อืมโอ้ยไม่พอมาเลยลุกขึ้นอีกแล้ว
อ้าว โอ้ย ล้มขึ้นใหม่อีกแล้วโอ้ย
จะให้แม่พ่องแนะนำ
นั่งใหม่อีกเลย
น้องวิลืมเบิ้มต้องหัวใจแบบ
น้องหวิหากา
หาเพชร
ทำกันนอนยิ้ม
ฮอด
ได้
เลย
บ่อน
สีได้
ไปหาเฮ็ดอีกรอบ
เออไปหาเฮ็ด
ยังอะเนี่ย
ได้สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยแต่ใช้ชื่อส
ยังเหลือง
น้ำมัน
ตรอเบอรี่สมสม
ๆโอ้ย
บอกว่าเออเริ่มเบิ่งให้เด้อบอกว่า
โอ้ ย โอ้ย
ให้คนตาดีเบิ่งฮะ
อ่า
น้องวิแล
สภาพ สภาพหมุนมาแต่บ่าเฮ็ดหัว
น้องวิ
เอา
เฮ้ย
แล
ที่ขาวมันหน่อยเหรอ
ฮ้อน
เห็นโจรตัวนึงน้องเหลือรีบไปรี่
เขาเป่า
อ๋อ
ไม่ได้ทางหลังกัน
ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ยกข้างในเด้อ
น้องเหลือรี่รี่รีบไปรีมาประเทศ
อ่า
เห็นยัง
จังหน่อยไปหมุนปลาเฮ็ดอีกเนาะ
เห็นงูสวบพ่อ
อุ้ย
ว่า
โจร
อุ้ย
น้องวีแล้ว
มาเป็นตะยาน
อืม
น้องวีละผ้าแหลแหลแหลม
ถูกพอโจร
ไม่ใช่ว่าไม่เพิ่งกินน้ำมั้ง
งูมาตันหนาน้องวี
อืมน่ะมันมัน
น้องวีอะไรนั่งหนึ่งงูของตาย
อืม
ไปใช้มาจากคนเห็นงู
น้ำ
บาเห็นพญานาค
น้ำน้องวิกำลังเป็นไปบ่อแล้ว
อืมกำลังไปกระตุกนะ
สีคือแรงของแก้วนี่เขาหีบแล้วแล้วนั่นกว่าผู้อื่น
ฮ่า อืม
แม่มันพา
งูแล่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 นไปแล่นมาล่มขุบล่มขุบไม่เสร็จแล้วปึ๊บปั๊บ <laughs> งูมาเกี่ยวน้องงูจะไปเที่ยง
ไหว น้องวีเห็นอะไรไป
อืมนอนเฉย
โอ้ย คนขี่โม่พี่น้องสบายดีเด้ออันนี้พื้นคนขี่โม่
นอนเฉยหมย่านเลย
อืมห้องใช้ยก
เมื่อนี้
มือขึ้นมาตื่นขึ้นมาแบบมันเจอเนาะ
มากิน หนึ่งข้าวกำพี่น้อง
อืม อืม
อุ้ยมึงดุม
แม่ไปแม่มา
สังเกตมือแม่พ่องด้วย
น้ำผง
แม่ไปแม่มาประเทศง
แดงเบิด
ู เลลี่ไปลี่อยู่ปะกวมหัวผมอืม
อืม
ทางว่าสรุปคือไปอีกแหละ
บ้าอย่างนี้ท่านร้ายเด้อข่อยกินสดกินต้มไก่ปลาได้
กระจก
อืมจบเลยจริง
นะ
จบเลย
จบเลยสรุปนี่
จบไวแท้
บ่อืม
อืมฮอนฮอน
น้อยฟันน้อยเดียว
เหาะแล้วก็ คนจะมาอีกแล้ว
นะคะเฮ็ดเนาะ
ไม่แล่แห่เหือแต่เหือเต้น
นี่แต่สองงามงามๆนกเก็แต่ในแปลนนั่น
แสดงว่ายังมีอยู่
ยังมีอยู่กัน
กล้าเอาพี่น้องเอ้ยจะ
อืมบ่เห็นบ่เชื่อแล้ว
ไล่หน่อยทำได้
ไม่หิวข้าวเนาะ
มันขับไปหาเฮ็ดมันก็อยากกินเลยเนาะข้าวมันบ่เช้าเอ้ย
ล้างเฮ็ดแล้วเขาว่ากำลังสิไปถ่ายเบาให้พ่อเฮ็ดพี่น้องนะนั่งเห็นแล้วไม่ได้กิน
แกง
อืม
แกงเรียบร้อย
หัวลงไปใส่เสื้อผ้าข้างแม่บอกนะแม่นอีหลีจะมาเป็นอย่างนั้น
อย่าง
มันบ่สุดดอกบ่ฮอด
ซักมื้อเช้านี่ก่อนไปให้กันนะ
อืม
ซักแล้วเอากระเพราไป
ตำถั่วทางออกบ่ได้ใส่ส้ม
เริ่มใจหมักนาว
อืม
เอาเป็นหน่อถ้าถ้าอยากกินเลยปิด
หมักนาว
สแต็ก
เป็นเป็นหน่อ
อ้าวแพ้บ่พ่อส่งกัดกินลูก
ไทยยังอยู่บ่
สมสมสมบ
ลองดู
ยัง
หวาน
ทางน้ำให้แน่ใส่ก่อน นี่นี่น้ำน้ำนี่นอน
ห่วย
วงก็นี่มันมันที่
นี่นี่อ่ะ
อืมดูสู
มีน้ำอยู่
ลูกไผ่อันเนี้ยบ่
มีอยู่
เออกิน
เห็นไหมเอาแบบเออน้ำมากก็บ่ได้ต้มเธอกินจ้ำบ่ได้ก็ต้ม
อื คือปวดขานั่นน่ะ
ไปต้อนรับแบบเต็มที่ครับเนาะนอกมาครับ
แล้วก็ขาบ่ได้ขาอะไร
ต้องขามหน้าก่อน
พี่น้องเลยส่วนแม่แม่แรกก็อืมแล้วบองอยู่เฮือนบ่ได้กินหยัง
ข่อยเป็นไข่ตอนเขาบ่ได้ขับเมื่อ
แมวเอ้ยบ่สบายมื้อน่ะ
กินข้าวกำแซ่บขนาดอืม
บ่น้องวิมื้อนี้เจ้าจะมานอนหน้าติ
แม่น
บอกพี่น้องหน่อยสิมานอนนา มานอนยังเบิ่งตางัวตาควายน้องวิ
อือฮึฮึอือฮึอย่ามาเบิ่งงัวเบิ่งควาย
เอ้บวงคินบวงมา
มันตาโคกตาเถอะ
สำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะก็ขอขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามคลิปแต่จนจนจบ
หิวแห้งพี่น้องเลย
ง่ามาตักอีกรอบเช้าพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุคนพี่น้อง
บายบายเด้อพี่น้อง
บาย
ไปเลยพี่น้องสบายด
บ๊ายบายย่าแล้วมาแรกอะเอาออกแล้ว
ี